สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอา ก่อนจะไปดู สูตรในเขาแน่นะครับที่ปรับปรุงในจุดใดนะครับกะ มาเบิ่งกันนะครับ ก่อนอื่นกะ ขอโทษ FC หลายๆนะครับ ที่หวย บ่เข้าหลายงวดแล้วนะครับกะ คือว่างวดที่ผ่านมากะ เชื่อมันในชุด เลขดับนะครับ มันดับ50กว่างวดนะครับ เลขดับ50กว่างวด50ที่60ที่70งวดแล้วครับ หัวก็มาดับงวดนี้นะครับ หัวก็ นั่นงวดนี้นะครับ เลขดับนะครับ ก็คิดว่าอยู่ ว่า ปานใดมันสีดับนะครับ เพราะมันยาวเสียเหลือเกินนะครับ นี่ครับ มันยาวหลายครับ มันดับยาวหลายนะครับ นี่ครับ เลข ไม่น่าจะมาบนนี่ครับ ทั้งสองตัวนะครับ บอยู่นะครับ บนนะครับ ไม่อยู่ ดับบอยู่นะครับถ้าเลขไม่น่าจะมาบอยู่นี่คือตายเลยนะครับ เห็นว่าอาจารย์นครเพ็ญบอกว่าอาจารย์นครเพ็ญมักศูนย์นะครับ แต่ว่ามันมาติดดับศูนย์เนี่ย อาจารย์นครเพ็ญเคยบอกไว้ว่าถ้ามักคือมักศูนย์เลยนะครับ นี่ครับมันเป็นดับเลยนะครับ นี่ครับ ล่างกับศูนย์ บนกับศูนย์นะครับผมอาจารย์นครเพ็ญนี่มักศูนย์หลายนะครับ ถ้ามักศูนย์นี่สิมีแนวตัวไปเป็นแนวใหม่สิมีตัวนั้นเลยนะครับ อันนี้คือว่า เนี่ยศูนย์กับสี่นี่ดับนะครับ มันก็เลย นั่นเลยนะครับ สี่นี่ก็ดับบ่อยู่นะครับ ถ้าสี่ดับอยู่นี่ เพราะว่าหลักหน่วยของอาจารย์นครเพ็ญนี่ มีหกอยู่แล้วนะครับ มีหกอยู่แล้ว นะครับ มันดับบ่อยู่นะครับ แต่ว่าดับคู่นี่อยู่นะครับ ดับคู่นี่มันครับดับเลขดังเขาเจ้าเห็นบ่ครับเนี่ย เลขดัง6116เนี่ยดับอยู่เลยนะครับ ดับอยู่คักเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นดับตรงนะครับเนี่ย ดับตรงนะครับ ดับตรงบนล่างนะครับ สมมติว่าถ้าดับตัวนี้จังซี่01บ่ดับนะครับนี่คือดับตรงนะครับ นี่ครับคือตัวผิดพลาดนะครับ แต่ว่าถ้าผิดแล้วมันสิผิดอีกบ่นะครับเดี๋ยวสิลองเฮ็ดให้เบิ่งอีกนะครับ นี่คือเป็นตัวดับนะครับ แล้วก็ เสี้ยนที่เข่านะครับกะ งวดนี้ล็อกมีที่มากับเขานะครับ <coughs> นี่ครับเลขดับนะครับมึงดูดับประมาณ50-60งวดครับหัวก็ผิดนะครับ เพิ่งจะมาผิดนะครับ เพิ่งจะมาผิดนะครับนี่ครับ เพิ่งจะมาผิดนะครับ แต่ละสูตรเนี่ยบ่แม่นเนี่ยนี่ครับ60กว่างวด50ถึง60กว่างวดนะครับ นี่ครับสิลองเฮ็ดเบิ่งนะครับงวดนี้เห็นบ่มา5นะครับได้5ได้5นี่ เป็นล่างข้างบน เดี๋ยวอาจารย์นครเพ็ญสิเช็คทีนึงครับงวดนี้5นะครับ งวดนี้7นะครับอันนี้เป็นดับบนนะครับดับบน นะครับอันนี้เป็นดับล่าง10หน่วยล่างอันนี้ฮอต100เลยครับ110หน่วยเลยนะครับ เพราะว่าเบิ่งดูครับเนี่ยบ้านนี้ผิดจักงวดนะครับเนี่ย เท่าไหร่นี่27 27 50 54งวดที่55ไปบ่รอดนะครับอันนี้คือกันนะครับเนี่ย มีแต่ซ้ำกันเบิดนะครับแต่ว่าเฮ็ดย่นมาให้ซื้อนะครับเนี่ย0น่ะ0เนี่ยครับ บ่อยู่เลยนะครับงวดนี้ได้2งวดนี้ได้1อันนี้เป็น อันนี้110หน่วยเป็นบนนะครับอันนี้เป็นล่างนะครับ อันนี้คือกันนะครับ นี่เลขดับนะครับดับเง่าอีหลีนะครับแต่ว่าเพิ่งหลุดนะครับ ดับเง่าอีหลีเพิ่งหลุด เพิ่งหลุดงวดแรกเลยนะครับ ก็สิมั่นใจนะครับก็ เขาก็เฮ็ดตามสูตรนะครับ เนี่ยงวด เซียนทิพย์ เซียนทิพย์ บน 41นะครับ <coughs> เลขหลายตัวแต่ว่าห่างเข่านะครับ เซียนทิพย์ <coughs> เซียนทิพย์ ล็อกมีที่มานะครับล็อกมีที่มา เข้านะครับ ล็อกมีที่มา <coughs> แล้วก็ชุดล่าง ยังบ่คุยเรื่องบนนะครับเพราะว่าอาจารย์นครเพ็ญสิเฮ็ดล่างก่อนนะครับ เพราะว่า ชุดล่างของอาจารย์นครเพ็ญนี่เข้านะครับ ชุดหน่วยล่างนี่เข้า มันเสียที่เลขบนเพราะว่ามัน ชุดล่างแท้ๆนี่เข้านะครับเดี๋ยวอาจารย์นครเพ็ญสิลอกเขาหัวใหม่นะครับ นี่ครับมาเสียเลขวิ่งเงินล้านนะครับ ให้เก้านะครับ มันก็เลยเสียเลยนะครับ อันนี้ก็50กว่างวดคือกันนะครับนี่เอามาซ้ำนี่นะครับ เลขวิ่งเงินล้านนะครับ งวดนี้ได้6นะครับ ผิดงวดหัวก็ผิดงวดแรกอีกซ้ำเนี่ย นะครับ50กว่างวดคือกัน เลขวิ่งตัวเดียวนี่เงี้ยวๆนี่บ่ธรรมดานะครับ วิ่งตัวเดียวนะครับ50กว่างวดนะครับ นี่ครับหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับ เข่านะครับ สิสุดหน้ากระดาษแล้วครับ แต่ว่า2สูตรชนนะครับ ชนที่เลข6นะครับงวดนี้ก็ชนได้ตัวเก่าอีกนะครับงวดนี้นะครับ ชนได้ตัวเก่านะครับ นี่ครับหลักหน่วยนะครับ ได้1กับ6นะครับ หลักหน่วยนะครับนี่ได้1กับ6นะครับ ชนกันที่1กับ6นะครับเลข4ตัว2สูตรนะครับ1กับ6นะครับ งวดนี้นะครับ เลขมันสิมาตัวเก่าบ่นะครับหรือว่าเลข1สิไปอยู่หลักหน่วยหรือว่าเลข6สิไปอยู่หลักหน่วยนะครับ นี่ครับรอติดตามนะครับ แต่ว่าสิอาจารย์นครเพ็ญสิมีคัดลอกใส่สูตรใหม่ นี่ครับคือว่าคัดลอกมาเนี่ยคือคัดลอกตัวนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ1กับ6นะครับงวดที่ผ่านมากับ1กับ6งวดนี้ก็1กับ6นะครับ แต่ว่าหลัก10นี่ สูตรนี่เนี่ย สูตรนี่ เข่านะครับ สูตรนี้เข่าแต่ว่าอันนี้มันหลายงวดหลายนะครับก็เลยตัดตัวถือนะครับตัด3ออกนะครับ คือว่าอยากให้มันเหลือ4ตัวนะครับนี่คือเหลือ4ตัวนะครับ บานี้ตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้5ตัวนะครับมันบ่เข่านะครับก็เลยมาเพิ่มเลข4ใส่ นะครับ FC มาเพิ่มเลข4ใส่นะครับปกตินี่4ชนกันที่8กับ9เห็นบ่สังเกตว่านครเพชรอาจารย์นครเพ็ญให้เด่น8กับ9บนมันบ่นี่ครับก็คือตัวนี้แหละครับนี่ แต่ว่าบัดมันบ่เข่านะครับก็เลยมาลบเลข3ออกแล้วก็เอา4ใส่นะครับ เอา4ใส่ พอเลข3มันบ่มาจากเทือนะครับนี่เลข3ตั้งแต่ว่าขึ้นไปพุ่นมานะครับ นี่ครับมันบ่มาจากเทือมันเง่าแล้วครับ ก็เลยลบออกก็เลยเพิ่มไป เลข4ใส่นะครับมันก็ได้894นะครับ FC ว่าคือบ่เข้างวดมันนึงกับบ่เข้านะครับเพราะว่า อาจารย์นครเพ็ญให้7กับ8ให้8กับ9นะครับ บาดนี้มาเพิ่มเลข4ใส่มันก็เลยเป็น3ตัวนะครับบาดนี้งวดนี้นี่ หลังจากเพิ่มแล้วนี่ครับเนี่ย2 3 4 5 6 8นี่ครับเพิ่มเลข4เข้าก็เลยได้8นะครับปกติสิมี5ตัวนะครับ บาดในตัวนี้นะตัวนี้นี่บ่ได้เพิ่มนะครับตัวนี้คือว่าตัวแบบเก่าก็คือได้9127นี่ครับแบบเก่านะครับแต่ว่าตัวนี้ตัดออกนะครับ ปกติหม่องนี้สิมีเลข6นะครับแต่ว่าก็ บ่เอานะครับเอา4ตัวนะครับ เอา4ตัว หรือว่าถ้าจะเอาตัวนี้พอมันสิมาชน2ตัวนะครับมันสิมาชนอยู่6กับ2นะครับแต่ว่าบ่เอานะครับ ชนที่6กับ2นะครับ หรือเบิ่งก่อนอาจารย์นครเพ็ญอาจจะเอานะครับเพราะมันหาตัวนึง ถ้าชน6กับ2นะครับ6กับ2นะ เดี๋ยวอาจารย์นครเพ็ญคิดก่อนนะครับ แล้วก็ หลักหน่วยก็ได้1กับ6นะครับ1กับ6หลักหน่วยนี่ยังบ่ผิดนะครับหลักหน่วยนี่ยังบ่ผิดยังบ่ได้เติมนะครับ บาดนี้นี่มันมาผิดอยู่ตัวนี้นะครับเนี่ย ผิดอยู่ตัว คู่คี่นี่ครับมันผิดนะครับ คู่คี่กับแต้ม ถ้าคู่คี่ผิดแต้มก็ผิดนะครับมันผิดนะครับ แต่งวดนี้นี่มาดีนะครับคือว่าได้คู่แต้มคู่นะครับนี่แต้มคู่ทั้งสองนะครับ0 4 8นะครับนี่คือแต้ม2หน่วยล่างนะครับเนี่ย0 4 8นะครับสีมาบัวนะครับ อันนี้ก็หลายงวดแล้วนะครับหัวก็มาผิดนะครับ ถ้าตัวนี้ผิดตัวนี้ก็ต้องผิดนำนะครับ แต่ว่าหลักหน่วยมันมาถืออยู่แต่ว่ามันก็ผิดนะครับเพราะว่าแต้มผ้าผิดนะครับ แต่ว่าแต้มตัวนี้นี่ แต้มตัวนี้อาจารย์นครเพ็ญเฮ็ดแต้มขึ้นมาใหม่อีกชุดหนึ่งอยู่ไส เดี๋ยวผมก็นะ เฮ็ดแต้มขึ้นมาใหม่อีกครับให้มาชนอีกให้ความ ให้เพื่อว่าให้มีความแน่นอนนะครับ แต้มเดี๋ยวเบิ่งแต้มให้ตัวน้อยนึงนะครับ เพื่อความแน่นอนครับอาจารย์นครเพ็ญเฮ็ดแต้มขึ้นมาอีกนะครับ มันชนกันเฮ็ดอยู่หน้าไหนบ่ล่ะ ได้เฮ็ดแต้มไว้อยู่ครับ มันชนกัน นี่ครับเป็นแต้มเก่าเฮ็ดไว้ นะครับนี่ครับ มันเข่านะครับเนี่ย มันเข่าเลข0เนี่ยแต้ม4กับ6เนี่ยเข้าแต้ม0นะครับเนี่ย เข้าแต้ม0แต่ว่างวดนี้ได้8ได้1ได้4ได้7นะครับ 8 1 บาดนี้มันมาชนกันอยู่ที่นี่ครับมันมาชนกันอยู่ที่นี่ครับ ชนกันเลข4กับเลข8นะครับแต้มงวดนี้นะครับ มาแต้มดีนะครับเนี่ยก็สิว่ามาแต้มดีมาคู่ เห็นบ่ครับเนี่ย มันชนกันที่2ตัวนะครับเนี่ยชนกันที่4กับ8นะครับ เดี๋ยวอาจารย์นครเพ็ญสิเฮ็ดใหม่อีกครับสิเอามาให้เบิ่งใกล้ๆกันนะครับ เห็นบ่งวดที่ผ่านมาตัวนี้มันบ่เข้านะครับมัน ถ้ามันชนได้ก็คือชนกันที่เลข3นะครับ ตัวเดียวแต่มันบ่เข้านะครับ แต่อยู่แต่แต้มนี่มีเข้า0นะครับแต่ว่า มันถ้ามันมามันบ่ชนกันแต่งวดนี้มันชนกันอยู่ที่8กับ4นี่ครับแต้มล่างนะครับ8กับ4เอาเพียงได้ FC อันนี้ได้เบิ่งแล้วนะครับก็คือ อาจารย์นครเพ็ญสิเฮ็ดล่างให้เบิ่งก่อนนะครับเพราะว่าล่างชุดนี้มันเข้านะครับหลักหน่วยนี่เข้าดีนะครับเนี่ย หลักหน่วยนะครับ หรือว่า FC สิเอาไปจับก่อนก็ได้หลักหน่วยนี่1กับ6นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้1กับ6นะครับ อ่ะ FC กะท้ายนี้กะ ขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อาจารย์นครเพ็ญกะสิเฮ็ดงวดใหม่ให้เบิ่งต่อไปนะครับท้ายนี้กะอาจารย์นครเพ็ญกะ กราบขอโทษ FC หลายๆนะครับเพราะว่ามันหลายสูตรนะครับ ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ สูตรใดบ่เข้าก็มาสับเปลี่ยนใหม่นะครับ เอาท้ายนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอให้ FC โชคดีสวัสดีครับ